ก็มาบอกโค้ช
ตอนนี้ก็ผมมีเรื่องเศร้าจะบอกนะครับ คือ
เราทุกทีม
ไอ้เจ้าเกมเครื่องบินเจ้าเครื่องบิน
ที่พ้นจาก
ตัวที่ผมเอาลงไปก็คือเกมเจ้าตัวเกมเนี่ย มัน fail ครับ เพราะว่ามัน
แล้ว ที่จะมีล่า3 วัน
ไอ้เครื่องบินมัน
ก็วันนี้ก็มานั่งคุยเรื่องของเกม
bug มันหมุน spin ให้เราแล้วมันก็ขึ้น
แล้วก็
คำว่า level fail ครับ
วาง โค้ชผู้ชาย
ก็อาจจะไม่ทำ
ยุวชนเนี่ย
part 2ต่อไปแล้ว
ก็คงจะไว้สักสองสามคน
ก็
ยุวชน youth
ไม่เป็นไรนะครับก็
and we will keep a bit
ย้ำอีกทีคือว่าเอาง่ายเลยคือ
14 years and
<coughs> เจ้าตัวเกมนี้เครื่องบินที่ผมเล่นเนี่ย ผมลง part 1ไปแล้ว
so
แต่ part 2มันไม่มีแล้วไงคือมัน fail มัน fail เพราะว่าเครื่องบินมัน bug
ให้เขา เดินสอบ
พอเครื่องบิน bug
ให้มีชื่อโคราช
ปุ๊บมันก็ขึ้น level fail
น่าจะเอาผู้ชายโคราชนะ
นะครับ นี่ก็เริ่มใหม่หมดเลย
นี่คน พวกกลุ่มเด็กๆทีมนี้มาเนี่ยแล้วก็
ก็
สิงหาคมเสาร์ที่
เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ
เรา เราไม่ได้
อย่า
ประกาศเราซ้อม
ก็
ตอนนี้
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
น่าจะเหลือทาง เราจะย้าย
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเซ็งเป็ดมากเลยนะ
น่าจะอาคาร